และสถานที่เที่ยวต่อไปที่เป็น pet friendly ก็ต้องที่นี่เลย Folklosophy Cafe คาเฟ่วิวทุ่งนาสไตล์มินิมอลและสุดยอดเค้กโฮมเมดแสนอร่อย
คอนเซปต์ของร้าน Folklosophy Cafe จะเน้นความอบอุ่นนะครับ เหมือนนั่งกินกาแฟอยู่ที่บ้าน แล้วก็ความใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ มีทั้งทุ่งนาแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาครับ ความเป็นเหมือนบ้านชนบทในญี่ปุ่นนะครับ เน้นงานไม้งาน craft พวกของตกแต่งมินิมอลหน่อยๆ ส่วนสวนก็เราก็จะออกแบบให้อิงกับตัวร้านก็คือจะให้ มีความคล้ายๆเป็นญี่ปุ่นนิดๆนะครับ แล้วก็คนมาก็รู้สึกว่าสบายตาสบายใจพวกนี้ครับ ทั้งในและนอกร้านเนี่ยก็จะเห็นสีเขียวของต้นไม้อยู่นะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ชอบพวกต้นไม้ชอบสวนอยู่นะครับ อยากให้บรรยากาศเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัด
พูดถึงความเป็น pet friendly ที่ร้านนิดนึงค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วก็จุดกำเนิดมาจากว่าเราก็เป็นคนเลี้ยงสุนัขมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลี้ยงสุนัขมาตลอดแล้วพอเริ่มทำร้านเนี่ยตอนช่วงแรกๆเนี่ยน้องเขาก็จะเดินเที่ยวไปมาอยู่ในร้านอยู่แล้วแล้วพอมีลูกค้าเข้ามาเอ้ยเขาก็มาเล่นด้วยแล้วเขาก็เริ่มว่าเอ้ยพอมีบางคนที่เป็นเจ้าของสุนัขด้วยก็มาสอบถามว่าที่เนี่ยเอาสุนัขมาได้ไหมเราก็เลยได้เป็นไอเดียว่าแบบว่าเฮ้ยงั้นเราก็ลองเปิดเป็น pet friendly ให้พาสุนัขเข้ามา เที่ยวเล่นได้เลยดีกว่านะครับเอาเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กพอเพราะกลัวว่าพันธุ์ใหญ่เดี๋ยวว่าเฮ้ยเขาจะ alert แล้วจะที่ไม่พอแต่ว่าพอหลังๆมาก็ทุกคนก็มาได้ทุกสายพันธุ์แล้วครับก็คือทั้งน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นก็ได้นะครับทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะครับแล้วก็ที่เคยเห็นแปลกๆก็จะมีน้องเต่าเต่าก็ พามา <laughs> เคยเห็นลูกค้าก็พามาถ่ายรูปเล่นอย่างเงี้ยครับ น้องหมานะครับก็ที่ร้านจริงๆก็จะเลี้ยงบีเกิลอยู่2ตัวนะครับแล้วก็จะมีพันธุ์ผสมอยู่อีก1ตัวแต่ตัวที่จะออกมารับแขกบ่อยๆก็คือจะเป็นพี่มะเฟืองนะครับตัวนี้พี่มะเฟืองก็อายุ11ปีแล้วถ้ามีลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยก็จะ เดินออกไปต้อนรับตรงตั้งแต่ทางที่จอดรถหรือว่าเดินไปส่งบ้างนะครับหรือว่าก็ มาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าก็พอเป็นสุนัขอายุเยอะนะก็จะมีความอินดี้นิดๆนะครับก็จะแล้วแต่อารมณ์ถ้าวันไหนอารมณ์ดีเนี่ยคือมาแน่ <laughs> ได้เจอแน่ครับ แล้วก็ส่วนหลานชายนะครับน้องควินนะครับก็ตอนนี้ก็พามา train งานที่ร้านนะครับก็ มาช่วยบ้างช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ ก็ช่วยเสิร์ฟช่วยต้อนรับนะครับ ก็จะเป็นขวัญใจอีกหนึ่งคนของที่ร้านครับ
ค่ะแล้วในส่วนของ คุณมี่เองค่ะมีการดูแลน้องหมายังไงคะ
ถ้าเป็นพี่มาเฟืองเนี่ยเขาก็จะมีความนิ่งและเขาก็จะเดินเที่ยวออกกำลังเองของเขา ถ้าเป็นอีก 2 ตัวที่เลี้ยงอยู่เนี่ยเราก็จะพาเดินออกกำลังเช้าเย็นนะครับ แล้วก็ ส่วนการเรื่องพวกอาหารก็จะกินอาหารเม็ด แล้วก็จะมีขนมน้องหมานะครับ เป็นรางวัลเวลาที่แบบว่าเนี่ยเขามาช่วยต้อนรับแขกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นั่นก็จะเป็นพวกสุขภาพโดยทั่วไปแต่ว่าสุนัขตัวเองจะโชคดีที่ว่า สุขภาพค่อนข้างแข็งแรงไม่ค่อยป่วยเป็นโรคก็จะเป็นการทำวัคซีนประจำปี ที่ร้านก็จะบริการทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่นะครับ เครื่องดื่มก็จะมีทั้งกาแฟ ชานะครับ อิตาเลียนโซดานะครับโกโก้ หรือถ้าจะเป็นในส่วนของเบเกอรี่ของร้านเราก็จะเป็นเบเกอรี่ homemade นะครับ ก็จะมีทั้งเค้กก็จะหมุนเวียนรสชาติไปตามแต่ละสัปดาห์ หรือจะเป็นพวก soft cookie นะครับไฮไลท์ที่ต้องมาทานถ้าเป็นในส่วนของกาแฟแล้วกันกาแฟก็จะเราก็จะ recommend ตัววานิลาลาเต้นะครับ แล้วก็ชาเขียวมัทฉะเย็นนะครับ ชาพีชนะครับ ส่วนเบเกอรี่เนี่ยก็จะแนะนำที่ลูกค้ามาแล้วติดใจก็จะเป็นเค้กแครอทนะครับ เค้กชาไทย แล้วก็ตัว soft cookie นะครับลูกค้าก็ส่วนมากก็คือหนึ่งเลยก็ชอบเรื่องของเครื่องดื่มนะครับ รสชาติของเครื่องดื่ม รสชาติของขนม แล้วก็บรรยากาศนะครับ ในเรื่องของความเป็น pet friendly เนี่ยก็จะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มนี้เยอะนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีมาอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าเป็นกลุ่มหลักของที่ร้านเลยที่พา น้องๆมาเที่ยวเล่นแล้วพอเขาถ่ายรูปแล้วลงไปสู่โซเชียลเนี่ยก็เลยกลายเป็นเริ่มเป็นที่รู้จักว่าร้านนี้เป็น Pet Friendly Cafe แล้วก็เริ่มพามากัน ขอฝากร้าน Folklosophy นะครับ ก็ถ้าใครอยู่เชียงใหม่หรือมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วต้องการหาที่นั่งจิบกาแฟกินขนมนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับไม่เร่งรีบ แล้วก็เชิญที่ร้าน Folklosophy Cafe นะครับ Folklosophy Cafe นะครับก็อยู่โซนสันทรายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เปิดบริการนะ9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็หรือว่าติดตามได้ในช่องทางเพจนะครับ ก็คือ Folklosophy Cafe นะครับ IG ก็ folklosophy.cafe นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0827794078 ครับ